ฝึกฟังภาษาอังกฤษทุกวันเก่งขึ้นแน่นอน
The Song from an Unyielding Heart. Ton, a high school student in Rayong, carries a heavy burden when his mother falls ill with cancer. He picks up an old guitar and starts singing to earn money. Even though friends tease him about his unpolished voice and lacking skill, every note he plays, every word he sings, comes from a heart full of pure love and hope. He knows this is about survival and saving his beloved mother's life. One day, Fah, a classmate who had previously only observed him, steps in to help. She senses his sincerity and sees the determination in Ton's eyes. Fah assists with setting up his performance spots and offers encouragement. Ton is no longer alone. With friendship and support, Ton's songs are no longer just ordinary melodies. They are anthems of unwavering hope and proving that perseverance and a strong heart can always overcome any obstacle.
เสียงเพลงจากหัวใจที่ไม่มีวันยอมแพ้ ตนเด็กหนุ่มมัธยมปลายในระยองต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งเมื่อแม่ป่วยเป็นมะเร็ง เขาคว้ากีตาร์เก่าๆ ออกไปร้องเพลงหาเงิน แม้จะถูกเพื่อนล้อเรื่องเสียงที่ไม่เพราะและฝีมือที่ไม่เก่ง แต่ทุกตัวโน้ตที่บรรเลงออกมา ทุกถ้อยคำที่ร้อง ล้วนมาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักและความหวังอันบริสุทธิ์ เขารู้ว่านี่คือการเอาตัวรอด และรักษาชีวิตอันเป็นที่รักยิ่งของแม่ วันหนึ่ง ฟ้าเพื่อนร่วมชั้นที่เคยเพียงแค่มองเข้ามาช่วย เธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจและเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของตน ฟ้าเข้ามาช่วยจัดเตรียมสถานที่และให้กำลังใจ ตนไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ด้วยมิตรภาพและการสนับสนุน บทเพลงของตนจึงไม่ใช่แค่เสียงร้องธรรมดา แต่คือบทเพลงแห่งความหวังที่ไม่เคยจางหาย พิสูจน์ให้เห็นว่า ความพยายามและหัวใจที่แข็งแกร่งสามารถเอาชนะทุกๆอุปสรรคได้เสมอ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนเพื่อรับชมคลิปทุกวัน อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดแชร์ และกดรายการโปรด เพื่อไว้ฝึกกันต่อนะคะ